สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับนี่คือดาวย้ายในปี 2568 นะครับที่เป็นดาวใหญ่มากๆ1ใน4ดาวจตุรเทพนะครับของดวงดาวในทางโหราศาสตร์ก็คือดาวราหูนั่นเองดาวราหูย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับซึ่งจะส่งผลดีผลเสียยังไงกับชาวลัคนาราศีเมษเรามาฟังกันลาภผลไม่ขาดสายความปังไม่หยุดยั้งนี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีเมษหลังดาวราหูย้ายในปีนี้ครับในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ดาวใหญ่ก็คือราหูย้ายจากช่องวินาศเข้าสู่ช่องลาภะแค่ชื่อเราก็รู้สึกได้แล้วนะครับว่ามันมีความเป็นมหามงคลอย่างยิ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวราหูอยู่ในเรือนวินาศส่งผลเสียทางด้านของการที่มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงมีโอกาสเสียหายทางด้านการเงินหรือลาภผลต่างตอบแทนต่างๆอะไรที่ทำแล้วได้เงินมักจะส่งผลหรือส่งโอกาสให้เกิดความเสียหายได้และแถมชาวลัคนาราศีเมษในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับดาวเสาร์กับดาวราหูเองก็อยู่ในเรือนลาภะและการเงินด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นในดวงของชาวลัคนาราศีเมษในช่วง 1 ปีครึ่งที่ราหูอยู่ในเรือนวินาศจึงมีโอกาสส่งผลทางด้านการเงินเป็นหลักให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้นะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายเดี๋ยวดาวเสาร์กับดาวพฤหัสที่จะย้ายในปีนี้เราก็แยกไปฟังกันอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะผมคิดว่าผมจะออกให้ครบทั้ง3คลิปนะครับสำหรับดาวเสาร์และดาวพฤหัสด้วยนะครับรอติดตามฟังกันแล้วกันราหูย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คือเข้าสู่เรือนของตัวเองเป็นหลักส่งผลดีทางด้านลาภผลต่างตอบแทนของชาวลัคนาราศีเมษให้มีความยั่งยืนให้มีความเข้ามาสม่ำเสมอเข้ามาเสมอเสมอส่งผลดีนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีดาวราหูที่อยู่ในจุดที่ดีแล้วนะครับในดวงชะตาของตัวเองหรือแม้แต่อยู่ในเรือนนี้เองที่เป็นเกษตราธิบดีก็จะยิ่งส่งผลให้ลาภผลครั้งยิ่งใหญ่กับคุณเกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ก็คือดาวราหูของคุณอยู่ที่ไหนแล้วในช่องลาภะตรงจุดนี้ที่ดาวราหูย้ายมาเจอเนี่ยมาเจอดาวอะไรที่อยู่ตรงนี้จะส่งผลดีผลเสียกับชีวิตของคุณอย่างมากหรือมากขึ้นแต่สำหรับใครที่ไม่มีดาวอยู่ในนี้นะครับถือว่ามีความโชคดีที่ไม่มีดาวเสียอยู่อาจจะน่าเสียดายตรงที่ไม่ได้มีดาวที่ดีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ถือว่าย้ายเข้ามาสู่ช่องเรือนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับสำหรับราหูฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าใครมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้แล้วกันผมจะพูดทั้งหมด9ดวงเลยนะครับแล้วตัวเองลองไปเทียบดาวของตัวเองดูนะครับหรือไปลองไปผูกดวงดูนะว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ในช่องลาภะตรงนี้นะครับสำหรับการทำบุญที่จะหนุนดวงนะครับในช่วงที่ดาวราหูย้ายเข้ามาในเรือนลาภะนะอาจารย์ผมบอกว่าเวลาฝนตกนะครับเรามีอะไรรองรับน้ำฝนนะครับมีกะละมังหรือมีโอ่งนะครับถ้าเรามีกะละมังเราก็จะได้น้ำฝนเป็นกะละมังถ้าเรามีโอ่งเราจะได้น้ำฝนเป็นโอ่งนะครับฉะนั้นตอนที่ดาวราหูย้ายเข้ามาในเรือนลาภะเนี่ยถือว่าโชคลาภของคุณนะครับมีความแข็งแรงเวลาทำอะไรก็จะมีความง่ายขึ้นมีความโชคดีมากขึ้นนะครับหรือขายของก็ขายของดีทำอะไรก็มักจะได้เงินได้ทองฉะนั้นการที่คุณจะมี โชคลาภนะหรือมีลาภผลที่ได้มากกว่าเดิมเนี่ยคุณควรจะหนุนบารมีทางด้านการเงินของคุณไว้นะครับอาจารย์ผมบอกว่าความมั่นคงของเราเนี่ยนะครับในตามโหราศาสตร์เนี่ยเราจะใช้เรือนพันธุในการดูความมั่นคงของแต่ละคนนะครับว่าดาวพันธุเนี่ยไปอยู่ตรงไหนพันธุคือครอบครัวพันธุคือความมั่นคงพันธุคือบ้านทรัพย์สินนะครับรถลาหรือเรียกว่าทรัพย์สินต่างๆของเรานั่นเองนะครับนี่ก็คือเรือนพันธุฉะนั้นเวลาเราทำบุญเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางภพเรือนพันธุทีนี้ทำบุญอะไรล่ะที่เกี่ยวข้องกับพันธุนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินพวกนี้แหละฉะนั้นการสร้างนะครับสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างพระสร้างศาสนสถานต่างๆนะครับสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสร้างอะไรก็ได้ที่มันมีคุณประโยชน์กับคนเนี่ยจะหนุนดวงทางด้านการเงินของคุณได้นะครับแล้วก็จะทำให้คุณมีความมั่นคงฉะนั้นเวลาคุณเจอบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเนี่ยคุณก็ไปร่วมทำบุญกับเขานะครับรวมถึงการสวดมนต์นะครับการภาวนาเนี่ยทานศีลภาวนาเนาะทานก็คือการให้นะครับเราส่งอะไรออกไปเราจะได้รับแบบนั้นกลับมาฉะนั้นแล้วเราทำบุญเกี่ยวข้องกับความมั่นคงไว้สร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างพระสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างศาสนสถานต่างๆนะครับก็จะหนุนด้านความมั่นคงเราได้ทีนี้ศีลนะครับรักษาศีล5เป็นประจำสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับเป็นอย่างน้อยต้องมีการปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติได้นะครับเราก็ถือว่าเราได้รักษาศีลในทุกๆวันฉะนั้นแล้วพยายามปฏิบัติด้วยนะครับในการรักษาศีลหรืออาจจะเป็นก่อนนอนตอนนอนก็ได้นะครับตอนที่ก่อนนอนเนี่ยนะครับเราก็ปฏิบัติได้นะครับตามหลักของการปฏิบัติคือการที่เราลงมือทำการที่เราตั้งใจจริงตั้งใจที่จะทำนะครับก็จะส่งผลดีกับคุณเช่นเดียวกันทีนี้ภาวนาเนี่ยก็คือการสวดมนต์นะครับการทำสมาธิสวดมนต์นั่นเองการสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นคำพูดดีๆนะครับการใช้จิตการใช้พลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้าหาเราฉะนั้นแล้วทำบุญให้ตรงจุดฉีดยาให้ตรงโรคนะครับเรื่องการเงินให้คุณสวดมนต์ที่เป็นคาถาเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนะครับก็คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวดเป็นประจำนะครับการเงินของคุณจะมาคล่องขึ้นมาง่ายขึ้นถ้าคุณไม่ขี้เกียจนะต้องบอกเลยว่าคาถานี้จะนำเงินเข้ามาให้คุณอย่างเต็มที่ได้นะครับยิ่งทำยิ่งได้นะครับแล้วก็ยิ่งสวดยิ่งมีงานยิ่งมีสิ่งอะไรเข้ามาทำให้คุณได้เงินนะครับฉะนั้นสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำนะครับทีนี้บางคนเนี่ยบอกว่าสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำแล้วแต่การเงินไม่ดีเลยนะครับก็ผมมั่นใจว่ามันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมของคุณนะครับอย่างเช่นดาวเสาร์จรมาเจออังคารอังคารจรมาเจอเสาร์นะครับหรือช่วงที่ดาวเข้าสู่ปัญหาต่างๆฉะนั้นคุณก็ลองมาดูดวงส่วนตัวกันดูนะครับว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับดาวราหูที่จรเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มีเลข0อยู่ตรงนี้นะครับหรือดาวมฤตยูเนี่ยราหูเนี่ยจรมาเจอมฤตยูอยู่ตรงนี้จะทำให้ใจถึงใจใหญ่มากขึ้นจะทำให้ดื้อมากขึ้นสำหรับคนที่มีดาวพื้นดวงที่เป็นมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยสำหรับผมถ้าใครมีบารมีถึงถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่ามฤตยูคือดาวที่มีความผันผวนนะครับใครมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะแปลว่ามีโอกาสได้รับโชคใหญ่มีโอกาสได้เงินหรือได้ลาภผลแบบไม่น่าเชื่อเข้ามาได้เรียกว่าถ้าใครหวังเรื่องหวยรวยเบอร์เนี่ยใครมีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสถูกหวยครั้งใหญ่ มากๆได้แต่เช่นเดียวกันถ้าบารมีไม่ถึงนะครับห่างบุญห่างกุศลลาภผลที่จะได้ก็อาจจะกริบนะครับเวลาไม่มีก็ไม่มีเงียบกริบนานเลยเรียกว่ารอกันจนเหงากันไปเลยก็ได้นะครับทีนี้ราหูจรมาเจอมฤตยูเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าราหูกับมฤตยูถือว่าเป็นดาวที่ส่งเสริมกันนะครับส่งเสริมกันทั้งทางดีและทางเสียนะครับมฤตยูคือดาวผันผวนนำเข้าแล้วออกส่วนราหูคือดาวเรียกว่าหน้าใหญ่ใจโตหรือพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดนะครับโกหกปิ้นป้อนก็ถือว่าเป็นราหูด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเวลามฤตยูเจอกับราหูเนี่ยจะทำให้เราใจถึงใจใหญ่ใจโตนะครับกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับใช้เงินเก่งเอาตัวรอดเก่งแต่ทางด้านเสียก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายทางด้านเรื่องของความใจถึงของเรานี่แหละความดื้อรั้นนะครับฉะนั้นเวลาราหูจรมาเจอดาวมฤตยูก็ต้องระวังเรื่องความใจถึงความหน้าใหญ่ของตัวเองความกล้าได้กล้าเสียนะครับแต่คนที่เป็นนักธุรกิจการที่มีดาวคู่นี้มาเจอกันเนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะครับแต่ก็ต้องรอบคอบทางด้านการเงินละกันนะครับฉะนั้นเวลาราหูจรมาเจอดาวมฤตยูในช่วง1ปีครึ่งข้างหน้านี้ถ้าราหูของเจ้าดวงนะครับอยู่ในจุดที่ดีดาวศุกร์อยู่ในจุดที่ดีนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์อยู่ในจุดที่ดีผมมองว่ามีโอกาสถูกหวยครั้งใหญ่ได้นะครับใครมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเลข1หรือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวปุตตะอยู่ในเรือนลาภะคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโชคเช่นเดียวกันมีความโชคดีนะครับเรียกว่ามีลาภผลเข้ามาเสมอๆเกิดใหม่อยู่เสมอๆได้ตามพื้นดวงแล้วใครมีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะถือว่ามีความโดดเด่นทางด้านลาภผลแต่ข้อเสียก็คือราหูจรมาเจอดาวอาทิตย์อาทิตย์จะดับนะครับเพราะว่าราหูก็คือเงาที่บังพระอาทิตย์ฉะนั้นพอมาเจอกับดาวอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์จะดับถามว่าโชคจะเสียไหมผมมองว่าโชคจะมีเพียงแต่ว่าจะดับเรื่องของความโดดเด่นของเจ้าตัวนะครับทำให้มีโอกาสถูกโกงถูกทรยศหักหลังได้คนหน้าอย่างลับหลังอย่างกับเราได้รวมถึงถูกนินทาว่าร้ายลับหลังนะครับสำหรับราหูจรมาเจอดาวอาทิตย์แต่สำหรับพื้นดวงคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความโชคดีนะครับเรียกว่าโชคดีไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอนะสำหรับคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ราหูจรมาเจอดาวอาทิตย์เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามีลาภผลไหมมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าราหูเข้ามาในเรือนของตัวเองนะครับในเรือนลาภะนะครับสำหรับคนที่มีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับดาวจันทร์หรือหมายเลข2ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่าเป็นคนที่มีความโชคดีทางด้านครอบครัวนะครับเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่ต่างๆดาวจันทร์เจอกับราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่เข้ากันนะครับแล้วก็ส่งผลทางด้านการเงินด้วยจะทำให้หมุนเงินได้ดีมีเงินหมุนเข้ามาทีนี้เนี่ยใครที่มีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่โอกาสจะเป็นหนี้เป็นสินสูงเหมือนกันเพราะว่าดาวคู่นี้เรียกว่าคู่หนี้สินด้วยแต่ในด้านดีเนี่ยคุณอาจจะซื้อรถซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินนะครับซื้อที่ดินซื้ออะไรพวกนี้ก็ได้เพื่อมีเงินเข้าแล้วก็ต้องไปจ่ายในเรื่องของหนี้สินนั่นเองนะครับแต่ข้อดีสำหรับราหูจรมาเจอดาวจันทร์เนี่ยจะทำให้คุณ หมุนเงินได้นะครับมีลาภผลก้อนใหญ่ๆเข้ามาทำให้มีการหมุนเงินแต่ข้อเสียคือมันจะแบบเงินหมุนนะเงินมันจะไม่อยู่นะครับมันก็จะต้องเข้ามาแล้วก็ต้องออกไปเข้ามาแล้วก็ต้องออกไปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีดาวอังคารอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกับราหูนะครับคู่ธาตุเนี่ยเรื่องของธาตุเนี่ยเวลาได้อะไรมันจะได้เยอะกว่าปกตินะครับฉะนั้นแล้วเวลาได้ลาภผลคุณก็จะได้มากกว่าปกติก็จะถือว่าส่งผลดีแต่ข้อเสียคือเป็นเรื่องของความใจร้อนและความใจถึงเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวอังคารเขาบอกกล้าขยันขันแข็งทายอังคารกล้าบ้าบิ่นก็ทายอังคารราหูเองก็เป็นลุ่มหลงมัวเมานะครับหรือกลยุทธ์ต่างๆพอมันเจอกันเนี่ยมันทำให้แบบเรียกว่าใจถึงในจุดที่คนอื่นไม่กล้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับราหูกับอังคารถ้าใครมีดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยข้อเสียก็คือต้องลงมือทำต้องลงมือทำอะไรต่างๆนานาถึงจะได้ลาภผลนะครับเพราะว่าอังคารคือกล้าขยันขันแข็งพออยู่ในลาภะถ้าไม่กล้าขยันขันแข็งถ้าไม่ลุยลาภผลต่างตอบแทนมันก็จะไม่ได้นะครับก็จะได้ยากนั่นเองนะครับล้อไม่หมุนเงินไม่มาดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนการงานก็ต้องขยันทำงานอยู่ในเรือนลาภะก็ต้องขยันหาเงินหาทองเช่นเดียวกันอยู่ในเรือนสุภะก็ต้องขยันหาความสำเร็จคือพูดง่ายๆว่าขาดความขยันไม่ได้เลยสำหรับดาวอังคารถ้าหยุดขยันเงินก็หยุดนะครับประมาณนี้นะครับใครที่มีดาวพุธอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วตามพื้นดวงเนี่ยใครมีดาวพุธนะครับหรือหมายเลข4อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยถือว่าส่งผลดีนะส่งผลดีเพราะว่าพูดแล้วจะได้เงินนะครับพูดแล้วส่งผลดีด้านลาภผลพูดแล้วจะโชคดีแต่ข้อเสียคือราหูจรมาเจอนี่แหละมันเสียนะครับเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูกันฉะนั้นราหูจรมาเจอพุธถ้าคุณไม่อยากเสียเงินคุณต้องรอบคอบเรื่องการเงินดีๆต้องรอบคอบเรื่องการเงินหมายถึงอย่าให้ใครยืมเงินอย่าค้ำประกันอะไรให้ใครระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้นะครับระวังการลงทุนต่างๆต้องรอบคอบจะลงทุนอะไรอย่าลงทุนอะไรที่ใหม่ๆที่เราไม่รู้เรื่องที่เราไม่มีความรู้ไม่มีสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำเนี่ยมีโอกาสเสียหายได้เพราะว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในทุกขั้นตอนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญาพบปะผู้คนการคุยกับคนเจอคนพูดไม่เป็นคำพูดพูดแล้วไม่ทำอย่างที่พูดอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเสียหายฉะนั้นแล้วราหูเข้ามาตรงนี้มันส่งผลดีอยู่แล้วสำหรับเรือนลาภะนะครับแต่คนที่มีหมายเลข4อยู่ตรงเนี้ยมันมีโอกาสส่งผลเสียกับคุณได้ทางด้านที่ผมบอกไปฉะนั้นรอบคอบเรื่องการลงทุนไว้รอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงผู้คนด้วยระวังคนพูดไม่เป็นคำพูดนั่นเองนะครับดาวพุธเสียที่สุดนะครับเวลาเจอกับราหูฉะนั้นต้องรอบคอบเรื่องนี้มีโอกาสถึงคดีความได้ด้วยถ้ารอบคอบแล้วจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับก็รอบคอบไว้ดาวดวงต่อไปก็คือดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือหมายเลข5ก็ถือว่าเป็นดาวที่เข้ากันดีกับราหูคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะครับใครมีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีด้านความสำเร็จนะครับเป็นคนที่สำเร็จอะไรไม่ยากถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับราหูจรมาเจอเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาได้แต่ต้องระวังแบบความโลภความลุ่มหลงต่างๆนะครับเรียกว่าความโลภนั่นแหละเพราะว่าราหูกับพฤหัสจะเป็นแนวโมหะนะครับมันก็จะมีโลภมี หลงอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ก็จะแก้ไขปัญหาเก่งแก้ไขปัญหาให้ใครก็มักจะแก้ได้นะครับถ้าราหูจรมาเจอพฤหัสนะแต่สำหรับตามพื้นดวงแล้วใครที่มีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่ามีความสำเร็จง่ายนะครับหรือผู้ใหญ่ให้ลาภผลให้โชคลาภได้หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาก็ส่งผลดีจะมีโชคมีความโชคดีด้านนี้นะครับสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้แต่ใครมีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะแปลว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในจุดของดาวเสาร์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีเลข6ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินนะครับดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ถูกหวยได้นะครับถูกหวยได้เลยเรียกว่าเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินแล้วก็มีโชคลาภนะครับมีโชคลาภแต่ก็ต้องไปดูดาวอาทิตย์อีกก็คือหมายเลข1อีกว่าอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ในจุดที่ดีก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าไปตกเสียดาวอาทิตย์ตกอริอย่างเงี้ยนะครับโอกาสในเรื่องของถูกหวยหรือโชคลาภมาก็อาจจะยากนะครับเพราะมันเป็นปัญหาทีนี้ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ราหูจรมาเจอไม่ได้เสียนะครับแต่ถามว่าไม่เสียไหมมันมีเสียด้วยเสียก็คือต้องระวังคนอีกนั่นแหละคล้ายๆกับดาวพุธแต่อันเนี้ยเราลงทุนอะไรได้เพียงแต่ว่าต้องระวังคนเหมือนคล้ายๆกันเหมือนกันคือตรงเนี้ยจะเชื่อคนง่ายมีโอกาสถูกหลอกได้จากคนบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันดีนะลงทุนสิเราได้เงินแน่นอนเนี่ยมีโอกาสเสียหรือรวมถึงพวก call center ต่างๆเนี่ยต้องระวังเพราะว่าจะเชื่อคนง่ายแล้วก็ทำอะไรก็จะเป็นช่วงที่ทุ่มเทให้กับคนที่เราเชื่อใจด้วยนะครับฉะนั้นต้องรอบคอบนะครับแต่ทีนี้มันไม่ใช่แค่คนที่เราเชื่อใจอย่างเดียวคือคนที่เราเชื่อใจเนี่ยเราก็จะทุ่มเทเต็มที่แต่มันมีโอกาสที่คนที่เราไม่รู้จักเข้ามาบอกแล้วทำให้เรารู้สึกเชื่อแล้วก็ลงทุนได้ก็ต้องระวังนะครับฉะนั้นราหูจรมาเจอศุกร์ก็ถือว่าเสียนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโชคลาภจะไม่ได้เงินนะครับมันมีโอกาสได้เช่นเดียวกันโอกาสได้มากด้วยเพียงแต่ว่าถ้ามีใครมาชวนลงทุนหรือยืมเงินหรืออะไรทำให้เราเชื่อใจต้องระวังไว้รอบคอบไว้มันมีโอกาสเสียหายนะครับสำหรับใครที่มีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าถ้ามีดาวเสาร์อยู่ราหูจรมาเจออันนี้ดีมากๆเลยแต่ตามพื้นดวงใครมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภะแปลว่าไม่ได้อะไรง่ายเลยนะครับต้องบอกว่าใครมีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ก็จะถูกหวยยากพอสมควรนะครับแต่เวลาถูกก็มีโอกาสถูกแบบครั้งใหญ่ได้นะครับแต่จะถูกยากเพราะว่าเสาร์เขาบอกเก่าแก่ช้านานเวลามีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้แปลว่าลาภผลโชคลาภจะมีช้านะครับแปลว่าจะได้อะไรไม่ได้ง่ายนะครับได้โชคลาภได้อะไรเงี้ยไม่ง่ายถือว่ามีความโชคดีทางด้านการงานละกันแปลว่าออกจากงานก็จะหางานได้นะครับหรือเรียกว่าจะมีความโชคดีทางด้านการงานเสมอๆสำหรับใครที่มีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยราหูจรมาเจอเนี่ยดีมากเลยนะครับก็คือเป็นคู่ดาวคู่มิตรใหญ่นะครับส่งผลด้านโปรเจกต์ด้านงานด้านการเงินเยอะๆที่ส่งผลด้านความสำเร็จมีโอกาสได้มรดกนะครับหรือได้ที่ดินได้ทรัพย์สินหรือขายที่ขายทางได้นะครับถ้าใครมีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความโชคดีทางด้านอสังหาโดยตรงด้วยฉะนั้นราหูย้ายมาเนี่ยใครขายที่อยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่ขายได้มากขึ้นนะครับหรือใครที่ไม่เคยขายที่ทำงานด้านอื่นนะครับแต่ว่ามีทรัพย์สินกำลังจะขายนะครับก็มีโอกาสที่จะขายได้ในช่วง1ปีครึ่งข้างหน้านี้นะครับสำหรับราหูจรมาเจอดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้ดาวดวงต่อไปก็คือราหูเองนั่นเองนะครับราหูเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้โอ้โห ราหูจรมาเจอราหูเนี่ยต้องบอกว่าได้เงินก้อนใหญ่มากๆเกิดขึ้นนะครับจะแบบเรียกว่าปังเลยขายของขายอะไรก็ขายดีนะครับสำหรับใครที่มีราหูอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่แล้วด้วยนะครับและราหูจรมาเจอราหูเองก็จะโชคดีฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการเงินและดาวโชคลาภเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนในพื้นดวงถ้าไปอยู่ในจุดที่ดีก็ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีเลยนะครับมีความโชคดีเลยแต่ถ้าราหูอยู่ตรงนี้อย่างเดียวแล้วดาวอื่นตกเสียถามว่าเป็นคนโชคดีไหมเป็นคนโชคดีแต่ว่าพวกหวยพวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ยากก็ขึ้นอยู่กับอีก2ดวงนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองฉะนั้นก็ไปดูนะครับว่าตัวเองมีดาวอะไรเนาะนะครับแต่สำหรับคนที่มีราหูอยู่ตรงนี้เรียกว่าปังมากๆเลยนะครับราหูจรมาเจอราหูด้วยกันเนี่ยโอ้โหยังไงก็ได้เงินไม่ว่าดาวอาทิตย์หรือดาวศุกร์อยู่ตรงไหนก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสเรียกว่าได้เงินดีเกิดขึ้นนะครับบางคนก็ได้ย้ายตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่งที่การเงินมากขึ้นเงินเยอะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวเกตนะดาวเกตนะครับราหูแล้วก็เกตเกตคือหมายเลข9ใครมีดาวเกตอยู่นี้ก็เป็นคนที่ขอพรพระได้นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภฉะนั้นราหูจรมาเจอเนี่ยก็ถือว่ามีพลังอำนาจนะครับดาวก็ส่งผลดีคือดาวเกตอยู่ตรงนี้นะครับดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอยู่ในเรือนลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้โชคลาภแต่สำหรับคู่ดาวเนี่ยราหูจรมาเจอดาวเกตเนี่ยนะครับอาจารย์ผมบอกว่าดาวเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตจะเป็นตัวขยายนะครับเป็นดาวที่ขยายความสามารถของดาวที่จรมาเจอนะครับฉะนั้นแล้วราหูคืออิทธิพลราหูคือลาภผลนะครับก็1ก็คือจะมีอิทธิพลมีพลังมากขึ้นนะครับ2ก็คือลาภผลที่ได้ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับใครมีดาวเกตอยู่นี้ก็ถือว่าส่งผลดีรวมถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาใครที่มีดาวเกตอย่างนี้ก็จะมีความโชคดีด้านต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับดาวสุดท้ายก็คือมฤตยูมฤตยูบอกไปแล้วตั้งแต่แรกฉะนั้นดาวเกตคือดาวสุดท้ายนะครับก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับชาวลัคนาเมษนะว่ามีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับแต่สำหรับราหูจรเข้ามาในเรือนนี้ก็พูดได้คำเดียวว่าดีนะครับไม่รู้จะพูดคำอะไรเลยนะเพราะว่าราหูจรในเรือนลาภะลาภะคือลาภผลต่างตอบแทนฉะนั้นแล้วถ้าดาวดวงอื่นของชาวลัคนาเมษไม่ได้เสียมากๆจริงๆคุณจะโชคดีแน่นอนแต่เอาจริงยังไงคุณก็ต้องโชคดีนะครับแต่คือดาวแต่ละดวงมันก็ให้ผลที่ต่างกันฉะนั้นบางคนดาวอื่นเสียราหูดีคุณก็ต้องได้แต่เรื่องเสียของคุณก็ต้องเสียเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องไปดูว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงไหนแล้วสำหรับดาวใหญ่ก็คือดาวเสาร์ดาวพฤหัสที่มันจรในเดือนเดียวกันเนี้ยนะครับมันจะจรไปเจอดาวอะไรแต่โดยรวมแล้วเนี่ยดาวจรเข้าสู่ในจุดที่ดีอยู่นะครับมีดาวเสาร์เข้าเรือนวินาศเนี่ยจริงๆมันเสียนะครับฉะนั้นดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนวินาศก็ต้องระวังด้านการงานที่เกิดความเสียหายแล้วกันแต่ถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาก็โอเคอยู่นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปฟังสำหรับดาวเสาร์แล้วกันเนาะนะครับวันนี้ก็มาเท่านี้นะครับนานๆมาทีจริงๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์นี้เข้ามาได้นะครับก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกันถ้าดูไม่แม่นภายใน10นาทีนะครับช่วงแรกนะครับก็คืนเงิน 100% เลยต้องบอกเลยว่ามีคนรีวิวเยอะนะครับเราไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้ดูแต่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบ 2-3 เดือนแล้วแต่คน จะรีวิวใต้คลิปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่มาดูดวงกันกับผมเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีคนบอกต่อกันเยอะนะครับก็ถ้าอยากมาดูก็มาลองมาดูกันนะครับสำหรับดูดวงส่วนตัวนะครับค่าครูก็ไม่แพงขึ้นอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับก็ลองเข้ามาดูกันแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับถ้าผมมาลงคลิปช้าก็อย่าเพิ่ง unfollow นะครับก็นานๆจะมาทีจริงๆดังนั้นแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับ ดูดวงกับหมอดูลึกลับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ ตรงแม่นยำค่ะ ก็คือสงสัยตรงไหนก็คือถามตอบได้หมดทุกคำถามที่เราสงสัย
ความแม่นยำประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
สำหรับตัวเองก็ประมาณ90ได้เลยค่ะ ถ้าเราแบบสงสัยตรงไหนถามก็คือตอบได้หมด เป็นเหมือน guideline อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็โอเคครับตรงทั้งเรื่องในอดีตแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผมก็ดูเป็น guideline ครับแล้วก็เราจะได้ระวังตรงไหนควรระวังตรงไหนควรทำก็ควรทำไปเลยครับผม
แล้ว
ครับ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาทำแซกีครับผมก็ดูดวงแล้วแม่นดีก็เลยมาลองเสริมดูอีกทีครับผมเผื่อมา ครับผม
เฮงๆรวยๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อดีฮะดีฮะดีฮะมีความแม่นยำมีความมั่นใจ ครับ 70-80% นะฮะครับนี้ผมมาทำแซกีฮะ มาเสริมธุรกิจของผมเสริมสุขภาพเสริมการงานครับเพื่อบิลบาลูกน้องจะได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็อันนี้นะครับที่เจอใน YouTube ก่อนนะครับก็คือฟังจากของอาจารย์มาเตที่แบบดูดวงทั่วไปก่อนนะครับก็คือว่าฟังดูแล้วมีหลักการดีนะครับแล้วก็ชอบการอธิบายของดวงดาวต่างๆคือพี่ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับก็เลยทักไลน์ไปส่วนตัวนะครับเพื่อจะแบบอยากดูดวงส่วนตัวพอดูดวงส่วนตัวปั๊บก็คือว่าในช่วงแรกที่ฟังนะครับในเรื่องของนิสัยหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เป็นเกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดนะครับก็ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องหมดเลยนะครับ แล้วก็พอทักถึงในเรื่องของส่วนอดีตก็ถูกต้องในช่วงที่แบบเรื่องที่เราที่ผ่านมานะครับตอนนี้รอดูอย่างเดียวก็คือเรื่องอนาคตครับใช่ใช่ก็หวังว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันถ้าเป็นเช่นนั้นก็คือโอเคก็100%ปังเลยครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับดูดวงกับหมอดูลึกลับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ ตอนดูนะครับก็อาจารย์เขาก็จะมีถามว่าถูกต้องทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับแต่เราผมก็รู้สึกว่ามันมากกว่า 70-80%อยู่แล้วเลยนะครับแล้วก็ดูต่อพอดูต่อไปเสร็จก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีทายในตำแหน่ง ในเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบรู้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ก็มีจุดที่มันเซอร์ไพรส์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าต้องแนะนำต่อครับผมก็เลยแนะนำท่านอื่นๆด้วยครับ
ค่ะก็ถ้าให้คะแนนความแม่นก็อยู่ที่ประมาณ 80%ค่ะก็อาจารย์ก็จะเริ่มดูตั้งแต่อดีตปัจจุบันเนาะแล้วก็เรื่องของอนาคตด้วยค่ะซึ่งบางข้อก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันจริงๆค่ะว่าอาจารย์แบบรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่แบบบางเรื่องเนี่ยคนใกล้ตัวเราก็อาจจะยังไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าด้วยแต่ว่าอาจารย์ก็รู้แม้กระทั่งนิสัยใจคอของเราแม้แค่ได้ยินแค่เคยคุยแค่ครั้งแรกอะค่ะค่ะก็ดีค่ะก็บอกต่อเพื่อนแน่นอนค่ะ
ค่ะตอนแรกก็ดูของตัวเองเนาะแล้วก็ดูของแฟนด้วยคือ ส่วนตัวเองอ่ะรู้สึกว่าแม่นจนแบบอยากให้ดูของลูกด้วย เพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะไม่ค่อยดูดวงไปถึงเด็กๆในแต่ว่านี่ก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอาจารย์ดูแบบแม่นจังสำหรับส่วนตัวคือ 90%เลย ก็เลยให้ดูทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็มีจุดที่น่าทึ่งหลายจุดมาก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ว่าอาจารย์แบบดูแม่นแล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ในหลาย ๆ แง่มุม ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ หรือว่าด้านการลงทุนต่างๆ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำได้ค่ะ
ก็ดีครับได้รับการแนะนำมาจากคนข้างๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็พอได้ดูก็รู้สึกว่าอาจารย์ตีดวงมาได้โอเคมากนะครับ สามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยนะครับ แล้วก็สามารถบอกเหตุการณ์สำคัญสำคัญบางอย่างในชีวิตได้ว่าเกิดขึ้นในช่วงอายุ หรือว่าเวลาประมาณไหนปีไหนนะครับ ก็รู้สึก แปลกใจเหมือนกันทำให้เซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ก็ให้คะแนน 8.5 เต็ม 10